ไม่เคยเสียใจเท่านี้มาก่อนเลยเฮีย เสียใจมาก เสียใจมากไม่เคยไม่เคย คือคือตอนยืนด่าใครอ่ะแล้วผิดแต่ไม่เสียใจเท่าแบบ เอาลูกค้าไปนั่งแล้วก็โง่เอาคน เดี๋ยวอยากจะซัดเบียร์ลังนึง ก็เอาเอาเบียร์เคลี้ยงใส่พื้นซื้อซื้อมาสามลังแล้วก็เคลี้ยงใส่พื้นแล้วก็ซดแล้วก็เคลี้ยงใส่หัวแล้วก็เคลี้ยงใส่พื้นอีดอกให้มันสะสม เอาเอาเอาเหี้ย ไม่ได้ขายก็พังซะละ หมอนมึงแกะยังอ่ะเนี่ย ใช่ปะ ไม่น่าขอสามชาเลยแต่ขอรถแห่เลยเหี้ย สิ่งทำไม่ไหวแล้วเพื่อนสุ่มสองรอบขาดทุนไปห้าสิบล้านแล้วพ่อด่าชิบหายเลย พ่อด่าทำงานมาทำงานมาครึ่งปีอ่ะหมดหัวเกลี้ยงเลย เอาเลือดเอาเนื้อแลกกับแรงเสียดทานแลกกับแรงกดดันแลกกับทุกสภาวะ อดหลับอดนอน เผชิญปัญหาทุกวันหมดเกลี้ยงใส่กล่องสุ่มหมดเรื่องจริงที่หลักการของกล่องสุ่มที่เห็นว่าโดนด่ากันเยอะพวกแม่ค้า มันมันง่ายมากคุณตำรวจเขาก็เขา โอเค
ที่ที่เรียบร้อยแล้ว พี่แจ๊ดรอเบียร์แจ๊ดเอาเบียร์อ๋อเบียร์เราอยู่ช่องใช่ช่องไหน
คือหลักการของกล่องสุ่มเนี่ยมันง่ายมาก มันง่ายมากจริงๆคือแค่ ที่ที่ที่นักกฎหมายเขาจะออกออกมาแบบ มันผิดกฎหมายนะอะไรอย่างเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองแล้วทนงทนายเขาออกมาเขาออกมาออกมาเพื่อปกป้องผู้บริโภคเนาะ ให้ซื้อแล้วไม่โดนเอาเปรียบคือจ่ายสามร้อยก็ต้องได้ของมากกว่าหรือเท่ากับ ด้วยความเต็มใจไม่ใช่ว่ามึงเอาของร้อยห้าสิบบาทหรือหรือหมดอายุใส่ไปให้เขาเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย กฎหมายได้ต้องออกมาสักทีคือคือคือเรื่องนี้มันมีมากนานมากนะในเมืองนอกเนาะญี่ปุ่นเป็นสิบปีนะเขาเรียกว่า lucky bag นะเขาจะลดราคานะ คือคือคือเรื่องเนี้ยมันมันมันออก มีมีมานานมากแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เลยสำหรับโลกใบนี้แต่ว่าบ้านเรายังไม่มีอะไรเงี้ยแค่แค่ แค่ต้องคุ้มครองว่าถ้าเกิดว่าได้น้อยกว่าจำนวนหรือมูลค่าที่ซื้อ จะต้องไปร้องเรียนที่ไหนแล้วก็คนที่ขายจะต้องโดนเอาผิดแค่นั้นเอง แต่ไม่เกิดขึ้นกับพิมรี่เพราะว่าขาดทุนไปสองอันห้าสิบล้านสองร้อยห้าสิบล้านรักหนึ่งกับเลยหนึ่งนี่ซัดไปห้าสิบล้าน ขาดทุนนะ แน่นอน นี่ไม่พูดไม่ได้คุณหมอหยกหมอหยกก็คือคุณหมอที่ที่พิมพ์เอาเอกสารมา มาโชว์วันวันล่าสุดอะเนาะก็ต้อง คือเรื่องแรกก็ต้องบอกว่านักข่าวเอาไปลงเอาไปตีความที่คุณหมอท่านพิมพ์มาก็คือ บอกว่าพิมพ์ไม่ได้ติดต่อไปอันนี้พิมพ์ติดต่อตั้งแต่วันแรกวันที่เกิดเหตุเลยคือคนอย่างกูเนี่ยไม่ติดต่อหมอ ติดต่อตั้งแต่วันแรกวันที่เกิดเหตุให้ทีมงานติดต่อไปในไลน์ในไลน์แอดแต่ว่าแอบปริ้นมานิดนึงคุณหมอท่านก็ ท่านก็คงไม่ไว้ใจอะแหละเพราะว่าท่านท่านท่านเจอมาเนาะว่าว่าคนมาปลอมอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าไม่ให้ ขอไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว อ่าไม่ไม่ต้องพูดหรอก แล้วก็ใน inbox ก็มีติดต่อไป สักพักหนึ่งละ หลายรอบเหมือนกันให้คุณหมอรบกวนคุณหมออาจจะยุ่งเนาะคุณหมอเช็คเช็ค inbox ให้พิมพ์หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าพิมพ์ให้ทีมงานติดต่อไป ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ค่ะ ทั้งในไลน์เนาะเออในกลุ่มไลน์เนาะในกลุ่มไลน์ที่ที่เป็น อี คิว นะคะแล้วก็เป็นทาง inbox อันนี้ติดต่อคุณหมอหยกไปแล้วคือพิมพ์ พิมพ์ไม่มีทางที่จะไม่ติดต่อไปอย่างแน่นอนนะคะติดต่อไปติดต่อไปแล้วนะคะแล้วก็รบกวนคุณหมอคุณหมอน่าจะยุ่งแล้วก็น่าจะแบบ คนแชทเยอะอะ รบกวนคุณหมอตอบเปิดอ่านนิดนึง ด้วยความเคารพคุณหมอแล้วก็ ถ้าจะให้ขอโทษก็ขอโทษไปนู่นอ่ะยันตายอ่ะขอโทษจริงๆก็ขอโทษยังไงขอโทษค่ะ เอาเอกสารขึ้นมานี่ก็ โรค panic ชิบหายกลัวมากแล้วก็แบบเครียดมากก็ ไม่ได้นึกถึงว่าจะต้องเซ็นเซอร์อันนี้ก็ความผิดอีกก็ขอโทษค่ะ กดไม่ได้เดี๋ยวกดจะดราม่าอีก ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แล้วก็หมอของขวัญวันนี้ที่มีข่าวก็ติดต่อหมอของขวัญไปจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่า ว่ารู้สึกว่า คุณหมอของขวัญก็ ก็พูดแรงไปว่า ว่าพิมรี่พายเนี่ยจะขายทุกอย่างไม่ได้ ขายได้ แต่ว่าไม่รู้ทุกอย่างไง มาบอกให้รู้หน่อยลัดคิวมาเลย นะจ๊ะ ของขวัญ เพื่อนรักเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนฉัน ต้องต้องเอาไม่ต้องกราบหมอหยกอีกทีนึงว่า คือคือความ ความที่ท่านไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะเนาะคุณหมอหยกอ่ะก็ก็เลยจะแบบสื่อสารยากนิดนึงแล้วก็พิมพ์ให้ทีมงานส่งข้อความไปในในไลน์แล้วก็ใน inbox ซึ่งซึ่งท่านไม่ไม่ คือท่านไม่ไม่ได้ตอบอ่ะ ก็เลย แต่ติดต่อติดต่ออยู่แล้วพิมพ์จะไม่ติดต่อได้ยังไงติดต่ออยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ Facebook พิมพ์เองท่านก็เลยไม่เชื่อเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวจะให้ติดต่อมาอีกครั้งหนึ่ง ทุกวันอ่ะให้ติดต่อเรื่อยๆทุกวันให้หมอหยกท่านท่านเปิดแชทอ่านดูหน่อยเนาะขอบคุณมากค่ะ ส่วนส่วนหมอของขวัญก็ ก็ คือจะมาบอกว่าพิมรี่พายขายทุกอย่างไม่ได้ใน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 ข้อความที่ท่านพูดอะนะพิมพ์อ่านใน wording เฉยไม่ได้เข้าไปชมไลฟ์ท่านหรอกหมอของขวัญอะ พิมพ์ก็จะบอกว่าพิมพ์นักธุรกิจอะพิมพ์ก็ซื้อมาขายไปอะ พิมพ์คำนวณแล้วพิมพ์ขาดทุนได้ได้การตลาดพิมพ์กำไรพิมพ์ได้เล็กน้อยพิมพ์กำไรมากอะไรเงี้ยพิมพ์ค่อยฉวยเอาอะไรเงี้ยมันเป็นแผนการตลาดของพิมพ์มาพิมพ์ก็ทำธุรกิจอะ ก็ ขายได้มึงเป็นใครคะอีหมอของขวัญจะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจหรอ ใช่ไหมแต่ทีนี้ ถ้าในเรื่องของวิชาชีพเนี่ย เถียงไม่ได้ ต้องบอกว่า อ่ะ ลัดคิวเข้ามาให้ความรู้ได้เลยค่ะ ตกลงตกลงจะยังไง หมอบอก หมอบอก หมอของขวัญน่ารักพอไปคุยบอก หมอ ถ้าหนูทำไม่ถูกหมอมาแนะนำเลยไม่ต้องไปบอกใครนี่มาบอกกับหนูนี่ ขอโทษนะถ้าอะไรผิดพลาดไปอ่ะทำให้แบบ ทำให้รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูขอโทษนะหมอว่างมานี่หน่อยมาอย่าเลี้ยงข้าวแล้วมาขอเจอตัวจริงหน่อยอะไรเงี้ยหมอขวัญก็บอกว่า ได้เลยเดี๋ยวนัดเจอกันก็วางกันไป รออะไรพี่อำไพ พี่หมอเคสของขวัญคลินิกมาเม้นให้แม่ในไลฟ์บ่อยใช่ คือ คือพิมพ์บอกหลายครั้งมากว่าพิมพ์ พิมพ์เป็นเด็ก พิมพ์เป็นเด็กก็พิมพ์ยังไม่มีวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิที่มันพอเหมาะพอควรพิมพ์ยังต้องการเรียนรู้อีกมากท่านไหนแนะนำถ้าแนะนำในหลักการที่มันถูกต้องแล้วพิมพ์ผิดจริงๆพิมพ์น้อมรับ ทุกคนเลย แล้วก็จะน้อมรับแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขด้วยพิมพ์เชื่อว่า คือ ให้ปัญหา ให้ความผิดพลาดเนี่ย มันมา แล้วเดี๋ยวพิมพ์ก็จะแก้ไขปรับปรุงแล้วก็จะพยายาม ที่จะนำไปสู่ การพัฒนาแล้วก็ต่อยอดถึงเรื่องที่ดีๆแล้วก็คือพิมพ์พยายามที่จะปรับปรุง คือยิ่งมีความเหี้ยเท่าไหร่พิมพ์ยิ่งจะรับเท่านั้นเนี่ยตอนนี้กูล้มมึงทับถมกูมาเลยเพราะกูจะเอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง นำไปสู่ ความ ถูกต้อง ที่ดีที่สุด ขอโอกาสนะคะคนเรานี่ต้องต้องได้รับโอกาสนะงั้นพิมพ์ขอโอกาสก่อนเลยนะคะขอโอกาสจ้า นะจ๊ะจะกดเพลงอะไรดีเดี๋ยวกลัวล่าเริงเกิน คิดมากแล้วกัน ที่เหลือพูดหมดแล้ว ที่เหลือพูดหมดแล้วพูดไปหมดแล้ว ที่เหลือพูดหมดแล้วอ่ะเมื่อวานอ่ะ เหนื่อยเพราะไม่ได้นอนมาสามวันแล้วนอนเที่ ยดเยอะมาก เหนื่อยเหนื่อยเพราะเหนื่อยใจเหนื่อยกายพิมพ์ทนไหวแล้วแต่ถ้าเหนื่อยใจอะมัน เหนื่อยใจมันแห้งเนาะ กูให้กำลังใจมึงเพื่อนรักกูให้กำลัง กำลังใจอะเยอะแล้วตอนเนี้ยขอกำลังเงินได้ไหม มันต้องใช้เยอะเลยไม่ทับถมไปก่อนปุ๋ยหมักอุ้ย ว่ามาได้เลยรับเต็มที่เลยว่ามาได้เลยจ้า ว่ารับเต็มที่เลยกดเพลงอะไรได้มั่งเนี่ย อ่ะ ไปฮ่องกงเหรอ รักเหมือนเดิมแม่เก่งผิดพลาดปะ มึงทุกคนเคยตัดสินใจผิดพลาด เราเป็นคนปกติเข้าใจปะนี่บอกตัวเองทุกคนเคยผิดแต่ว่า แต่ว่า ต้องรู้ว่าตัวเองผิดแล้วก็รีบกลับตัวให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ทำซ้ำ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
นี่คือสิ่งที่ปฏิญาณเอาไว้ เริ่มหนึ่งเลยนะ เริ่มหนึ่งเลยนะ บางคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กมากเลยก็เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่สำหรับกูคือเรื่องใหญ่ กำลังเงินก็ให้อยู่แล้วเนาะ อย่าพูดเยอะได้ไหมวันนี้เหนื่อยอ่ะ อย่าพูดเยอะได้ไหมคือวันนี้เหนื่อย ฟ้าหลังฝนสดใสอ่ะ อ่ะ เป็นกรลูกสุนทรภู่หนึ่ง ฟ้าหลังฝนสดใส เราอดทนเก่งนะ อย่าพูดเยอะถ้าจะพูดเดี๋ยวจะร้องไปด้วยขายไปด้วยนะ อ่ะถ้างั้นจะร้องไปด้วยขายไปนะอ่ะ ก็แผ่นทองใช่ไหมแม่เดี๋ยวจัดให้นะ คนไม่เคยผิดคนไม่ทำอะไรไม่ คือกูแบบมั่นไง มั่นไงว่าแบบ ใครจะมาหลอกกูอะไรเงี้ยโดนหลอกอีหรอก <laughs> เหมือนหมา นั่งร้องไห้เหมือนหมาใช่ไหม โคตรมั่นภัยความมั่นเลยไหม